มาพี่น้องกินข้าวนำกัน กล้องเป็นไงได้อยู่บ่ อุ้ยผักนะ สวัสดีนะครับพี่น้องทุกคนมา
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
ผักกระถิน
มากินข้าว
ผัก อลังการมากมื้อนี้ โอ้ฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกัน กินข้าวกับ ก้อย มื้อนี้นี่นอนแต่เช้า ก้อยงัวนะครับ ก้อยซีน เห็นบ่ มา ลูกโดด ผักมากมายครับผม แต่เราลวกกันเนี่ย เราอ่อน ผมอำลำ กินกับก้อย กับลาบแซ่บจ้ะ
เข้ากัน
ยอดข่า เผ็ดเผ็ด อื้อหือ
แซ่บ
แซ่บ ใบชะพู ใบมะกอก ใบมะกอกกับแซ่บ
ใช่ไหมเป็นสมๆไหมบ่
Very good
กินก็ยังจะเข้ากันพี่น้อง เนาะ
กินกับหยังก็เข้ากันกินกับป่นกินกับลาบ กินกับก้อย กัดบักพริกใส่ด้วย เนื้องัวหอมๆ วันนี้หยุด มันฮ้อนเมื่อวานเป็นลม แหลนปลาส้มแหลน ส้มปลา แล้วก็แหลนส่งของโอ้หน้ามืดตามัวเลย
แทบไม่ได้กินข้าว
กินข้าวไม่ได้
แต่หน่อยก็จะกิน
กินข้าวไม่ได้
ถ้ามันร้อนๆอ่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง แต่ว่า ดีอย่างคือตากเนื้อตากหมูได้แห้งแบบ แม่น ข้าวเดียวไหม แต่มันร้อนโพดร้อนแบบ คิดเบิ่งที่ในบ้านแพ้ระอุเลยอ่ะ ระอุเลยแล้วบัดนี้ อัน อิหยังก่อน เปิดแอร์ไว้อะ ขนาดเปิดแอร์17เนาะพ่อเนาะยังร้อนนะพี่น้องในห้องอ่ะ
ก็หน่อยเปิดหน้าต่างไปแล้ว เปิดมุ้งลวดแล้ว
เพราะว่ายามมื้อแลงแดดมันไปทางนั้นแม่นบ่มันก็ส่องหม้องห้องนอนพอดี
แล้วมันอบ มากินข้าวนำกันพี่น้อง นี่แหละ ชีวิตบ้านๆเฮา คอมเมนต์ใดบั่นทอนหัวใจ
เออ
ก็
เว้าแล้วก็ขอเว้าแหน่จักหน่อย
ให้แพรว่าเว้าเนี่ย
แพ้ขอ แพ้ขอเว้าแหน่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ อัน ที่ตาหน่อยเลาถ่ายคลิปมาเมื่อวานเนี่ยที่ว่าเงินแพ้หายน่ะ แพ้สาบานได้แพ้บ่เคยกล้าแพ้บ่ได้บอกว่าแพ้ต้องอิหยังยอดโอนอิหยัง ครอบครัวแพ้บ่เคยเป็นแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อครอบครัวแพ้เว้าอีหลีจากใจจริงแพ้จ้ะพี่น้องเงินที่เงินแพ้หายน่ะคือเงินลูกค้าที่ลูกค้าโอนมาสั่งของบ่แม่นเงินส่วนตัวแพ้
แต่เดี๋ยวตาหน่อยก็บ่ได้
แล้ว
อยากบ่ได้ตั้งใจถ่ายเด้อคือตาหน่อยถ้าผู้ใดสิเห็น คลิปยามมื้อเช้าตาหน่อยสิถ่ายรูป แต่นี่ก็สิย่างมาหาแม่ออกไปหาแม่จังซี่นะ
แพ้บ่เคยอยากได้ยอดโอนอิหยังเลยแล้วแพ้ก็บ่เคยได้เลยพี่น้องแพ้บ่เคย แบบ เว้นแต่จากพี่น้องป้าๆน้าๆคนใดเพิ่นที่โอนมาซื้อนมให้เนเน่แล้วก็โอนมาให้เนเน่พาเนเน่ไปกินนั่นกินนี่ไปเที่ยวนี่ อันนั้นคือ สินน้ำใจจากเพิ่นแพ้บ่เคยเรียกร้องแพ้บ่เคยขอเงินใน YouTube จักเทื่อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแพ้สิเว้าตามตรงนี่ล่ะ แพ้บ่เคยเพราะว่า
มันแค่คอมเมนต์ ตาหน่อยก็ลบออกเด้เพื่อสิบ่ให้นั่น
ว่า ครอบครัวแพ้หายอดโอนหรือเปล่า
ตาหน่อยสิบ่ตอบโต้หรอก
แพ้บ่เคยหวังแพ้บ่เคยคิดแบบนั้นแพ้บ่เคย คิดแบบ คือว่าที่ตาหน่อยเลาถ่ายมาวานนี้เลาถ่ายคลิปเนเน่แล้วมาเห็นแพ้พอดี
แปลว่าก็บอกตาหน่อยเนาะ
บัดนี้ บัดนี้ถามว่า ครอบครัวเพอยากได้ยอดโอนหรือเปล่าบ่จ้ะพี่น้อง
ยอดโอนคือหยังข้อยยังงงเลย
ยอดโอนอิหยัง แต่ถ้ายอดโอนที่ลูกค้าซื้อของน่ะแม่น เพอยากได้ อันนั้นเพอยากได้แท้ อยากได้หลายๆพร้อม
เพราะว่ามันคืองานของเรา
แม่น เพอยากได้หลายๆพร้อม เพบ่เคยคิดที่สิอยากได้เงินคนอื่นโดยที่บ่มีอิหยังตอบแทน อีหลีพี่น้อง เพราะว่าเพมีสองแขนเพมี
คือ แม่ คือเพิ่นดูถูกเราเกินไปเนาะ
คือดูถูกครอบครัวเราโพดว่า
แม่น
จั่งซั้นจั่งซี้แหม เนี่ย เพมีสองแขน เพมีสองมือ เพครบเบิดทุกอย่าง 32 ในร่างกายเพ เพครบเบิดทุกอย่าง เพทำงานหาเงินได้จ้ะพี่น้องจ๋า เพขายของของเพมื้อหนึ่งเพก็ได้อยู่ บ่แม่นว่าเพบ่ได้ แต่ถ้าที่เพเว้าเมื่อวานเนี่ย คือเงินที่เพไปกดเงินลูกค้า ลูกค้าโอนมาสั่งของ แล้วเพไปซื้อของว่าสิมาเฮ็ดให้ลูกค้าแล้วมันหาย แต่มันบ่แม่นเงินส่วนตัวที่เพเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แม่นอยู่ กำไรมันเพบ่ได้กดออกมา เพกดแต่เงินส่วนที่สิเฉพาะไปซื้อของ ถ้าเพกดออกมาหลาย เพกดออกมาเป็นหมื่นเป็นแสน มันก็สิหายเบิด เพก็ต้องเอาไว้ในธนาคาร บ่แม่นว่าเราสิกดมาเบิด เราสิกดมาเฉพาะจำนวนเงินที่ว่ายอดของเราต้องใช้เท่าใด แล้วมันหาย เพบ่ได้หวังอยากได้ยอดโอนยอดอิหยังดอก แต่ถ้ายอดพี่น้องซื้อของน่ะ เพอยากได้ อันนั้นเพอยากได้หลายพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋า เพอยากได้หลาย เพอยากได้แบบมื้อละ 20,000 30,000 จั่งซี้ เพก็อยากได้ แต่ว่ามันบ่ได้
โอ๊ย
เพบ่เคยคิด
คำเขา
หวังเงินคนอื่นโดยที่บ่มีหยังตอบแทนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพสิบอกไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็คือ
มันอยากให้เราอธิบายไหมยอด ต้อง
แต่ตาหน่อยถ่ายลงมื้อวานนี้ มันนี่
การยอดโอน ขอเรียกเขาไปตอบยอดโอนอะไรครับผม
มันคือดูถูกครอบครัวเพ
เรา
มันคือครอบครัวเพเป็นขอทานจั่งซี้แหม มันคือครอบครัวเพเป็นบ่ทำมาหากินจั่งซี้แหม เพทำมาหากินเด้อจ้ะ เพขายของมื้อหนึ่งถึงเพบ่ขายในออนไลน์ เพก็ขายนำบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มีคนสั่งเพตลอด บ่แม่นว่าเพขายบ่ได้
เราก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง
เพก็พอได้อยู่ ถึงเพบ่ได้ร่ำรวย เพยอมรับเดะว่าเพบ่แม่นคนรวย เพบ่ได้ร่ำรวยปานนั้น แต่ว่าครอบครัวเพสามารถเลี้ยงลูกได้ เลี้ยงครอบครัวเพได้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพได้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตาหน่อยได้ ส่ำนั้นก็พอจ้ะพี่น้อง เพบ่เคยหวังอยากรวยอยากนี่ดอก แล้วผู้มีพระคุณของเพ เพก็ยกไว้เหนือหัว เพบ่เคยอยากได้ยอดโอนจากอิหยังที่พี่น้องเว้านั่นเด้อ เพบ่รู้ดอกว่ายอดโอนจากผู้ใด แต่ว่าเพบ่เคยคิด บ่เคยหวัง เพราะว่าเพมีสองแขนสองขา เพทำมาหากินได้ แล้วเพเชื่อว่าคนขยันบ่มีวันอดตายจ้ะพี่น้องจ๋า ไปอยู่ไสก็มีแต่คนให้เฮ็ดงานทั้งนั้นแหละถึงแม้แพบ่ถ้าแพบ่มีงานนะ เพราะว่าแพคิดว่าแพก็ขยันคนหนึ่งแหละ แพบ่ได้ขี้คร้านแพบ่ได้แบบว่าอยู่ซื่อๆแพในหัวแพนี่แพคิดแต่สิหาของมาขาย
จักมื้อหนึ่ง ถ้าเจ้าหน่อยบ่ได้เฮ็ด YouTube พวกเจ้าหน่อยก็ไปขายกับข้าวขายหยัง
เพราะว่าแพคิดว่าแพมีความสามารถในการเฮ็ดกับข้าวแพมี
อาชีพอยู่แล้ว
ความสามารถในการเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ขายได้อะแพก็คิดว่าฝีมือแพก็ดีอยู่นะพี่น้องนะบ่ได้หลงตัวเองดอกจ้ะแต่ว่า
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
อย่าดูถูกครอบครัวเราปานนั้นเพราะว่า เราบ่ได้หวังอิหยังจาก แค่พี่น้องมาให้
แฟนคลับ แฟนพี่น้องมาเข้ามาเมืองแต่ว่าส่วนมากมีแต่คอมเมนต์ดีๆเลย
แม่นแค่พี่น้อง มาให้กำลังใจ
มี 2-3คอมเมนต์ แต่ว่าเพิ่นก็ลบออกไปแล้ว ที่แรกมีคอมเมนต์หนึ่งหวังยอดโอนหรือเปล่าเจ้าหน่อยก็บ่ได้ตอบเจ้าหน่อยก็เลยว่า เขาเจ้าคิดจั่งซี้แสดงว่าเขาเจ้า
คือจั่งดูถูก
ดูถูกเฮาเฮาก็
เรานี่แหม
เจ้าหน่อยก็บ่ได้ตอบโต้ พอคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งเจ้าหน่อยก็เลยเข้าไปตอบเพิ่นว่า ยอดโอนอะไรครับ ผมไม่ใช่คนครอบครัวเราไม่ใช่นี่ครอบครัวเราค้าขาย
แต่ว่า เพชรก็ขอบคุณทุกกำลังใจละจ้ะที่คอมเมนต์เข้ามา
ที่เพิ่นแนะนำ
ที่เพิ่นแนะนำเข้ามามื้อนี้เพชรก็ไปซื้อกระเป๋ามาแล้ว เพชรก็สิได้สะพาย
มันเป็นเหตุสุดวิสัย
แม่นเพชรก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิให้มันหาย
โอ๊ยผู้ใดอยากให้เงินหาย
เงินตั้ง 3,000 บ่แม่นเงินน้อยๆเด้จ้ะพี่น้อง ก็ คือจั่งเพชรบอกพี่น้องแหละ เพชรบ่เคยอยากได้เงินอยากได้ของของคนอื่นโดยที่บ่หวังสิ่งตอบแทน โดยที่บ่ตอบแทนเพิ่นน่ะสมมุติว่าเพิ่นให้เงินเรามาเราก็ต้องส่งนั่นส่งนี่หานั่นหานี่ให้เพิ่นบ่แม่นว่าพี่โอนเงินมาให้หนูแหน่เด้อหนูบ่มีเงินใช้บ่แม่นเด้พี่น้องเพชรบ่เคย ในชีวิตเพชรบ่เคย ถึงแม้เพชรบ่มีเพชรก็บ่เคยยืมหยิบยืม อีหลี ถ้าบ่แม่นคนในครอบครัวเอ้าคือจั่งเพชรบ่มีเงินน่ะ เพชรก็เอานำตาหน่อย เงินกองกลางถ้าเกิดว่า ตาหน่อยบ่มีตาหน่อยก็เอากองกลางไปใช้แล้วพอเงินเรามีเงินเราก็เอาไปคืน เพชรบ่เคยคิดที่สิขอเงินคนอื่นเลยพี่น้องจ๋า อีหลีเพราะว่าเราก็รู้ว่าเพิ่นก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพิ่นซั่วเพิ่นสิหาเงินได้บ่แม่นว่าเรา
สิไปขอเพิ่นจั่งใดเนาะ
บ่แม่นว่าเราสิไปตั้งหน้าตั้งตาขอแต่เงินเพิ่นมันบ่แม่น อันนี้มันคือบ่แม่นนิสัยของ มันบ่แม่นคนน่ะ มันเป็น
คือดูถูกเขาก็ คือดูถูกครอบครัวเขาบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการ
คือจั่งครอบครัวแพจั่งซี้ก็เพิ่นก็มี
เงินมันหาย
ก็มีคนเอาเว้าซื่อๆนี่ล่ะนะ เว้าความซื่อนี่ล่ะ คือจั่งเนเน่เพิ่นก็มีคนเอ็นดูเพิ่นอยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนฮอดเท่าซุมื้อนี้เนเน่ก็ยังเพิ่นก็ยังส่งเงินซื้อนมให้เนเน่แต่ว่าแพบ่ขอบอกเด้อว่าเป็นผู้ใดเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณของแพนี่ล่ะ เพิ่นก็เลี้ยงเนเน่มาตั้งแต่เกิดเลย ก็นั่นแหละ ก็ส่ำนั่นแหละก็เพชรก็บ่เคยได้เรียกร้องอิหยัง อีหลีพี่น้อง พี่น้องที่มาทางคนเพิ่นสิคิดว่ามีคนส่งเงินให้ครอบครัวเพบ่อิหยังเนี่ยบ่จ้ะพี่น้องจ๋าเพหาด้วยลำแข้งลำตีนเจ้าของนี่ล่ะ เพก็คิดว่าเพหาได้อยู่
แต่ว่ามาอธิบายว่า เพิ่นคือเพิ่น
ก็มาอธิบาย
มัน
อยากให้ย้านพี่น้องเข้าใจเฮาผิดย้านพี่น้องเข้าใจครอบครัวเฮาผิดแม่นว่าอุ๊ยมันอยากได้เงินคนอื่นบ่จั่งซี้แหมบ่จ้ะ
มัน หวังยอดโอนยอดโอนนี่คืออิหยังแต่หน่อยยังบ่ฮู้เลย นะแพ้ เพิ่นยังมาบอกกันนะเฮ้ยหรือเขาเจ้าคิดว่าเฮาหวังยอดโอนเฮาต้อง
จนแพ้ได้ถามตาหน่อยโอนอีหยังจนแพ้ได้ถามแต่ถ้าว่าแพ้ขายของน่ะแม่นแพ้หวังยอดโอนหลายอีหลีอันนั้นน่ะ เป็นหมื่นเป็นแสนแพ้ก็หวังอันนั้นน่ะอันที่แพ้ขายของอ่ะแต่ถ้าพี่น้องถ้าความคิดของคนเฮามันแตกต่างกันเนาะ ครอบครัวแพ้ก็ดำเนินชีวิตของครอบครัวแพ้แพ้บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดแพ้บ่ได้ไปก้าวก่ายผู้ใดแพ้บ่ได้ไปขอผู้ใด แพ้หาด้วยลำแข้งของแพ้เอง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
มีก็กินบ่มีก็
มีก็กินบ่มีก็กิน
อด เออ <laughs> บ่มีก็กิน
กิน ว่ากับข้าวแพ้ก็เยอะแยะ แต่ถ้าถามว่าเงิน 3,000 ที่มันหายน่ะคือเงินที่
เงินลูกค้า
เงินลูกค้า สั่งของแพ้สิเอาไปซื้อของ
แต่หน่อยก็บ่ได้ตั้งใจถ่าย ถ้าพี่น้อง ที่ติดตามแน่ๆนะเพิ่นสิฮู้ว่ายามมื้อเช้าเพิ่นต้องถามเบิ่งแน่ๆแล้ว เนาะแม่เนาะแต่หน่อยสิลงมือเลยคลิปเลยสำหรับคลิปนี้ บัดนี้เพิ่นย่างออกมา สุเทียเพิ่นสิย่างมากอดมาหอมแม่แม่เพิ่นก็สิเล่นนำมื้อนั่นแต่หน่อยก็เลยถาม อย่างแพรว่าก็เลยบอกแต่หน่อยว่าตังหายเด้อเฮ้ยว่าซั่นตังลูกค้าที่แม่สิไปซื้อของ แม่ไปซื้อเขียงเนื้อ
อันที่แพ้ไปเป็นหนี้เพิ่นไว้แพ้ก็เอาไปใช้เพิ่นแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าแพ้ก็กดเงินของแพ้นี่ล่ะออกมาไปใช้เพิ่น เงินที่แพ้ขายของซุมื้อซุมื้อแพ้ก็ได้กำไรแพ้ก็เก็บไว้แพ้ก็เอาไปใช้เพิ่นแล้ว แล้วบัดนี้ ก็
กำไร
กำไร
เฮาก็เก็บกินแหน่เก็บแหน่เพิ่นอยากได้อิหยังเพิ่นก็สั่งซื้อแค่ว่า บ่ค่อยได้ไป ช้อปปิ้งที่ไหนนอกจาก
ใน Facebook
เบิ่ง ใน Facebook ใน Lazada จั่งซี้เพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็
สั่งเอา
สั่งเอาพี่น้องเพราะว่า
แล้ว
ลางเที่ย
บ่ที่
ไปตลาดนัดตลาดเนิดก็บ่ได้ไป
บ่เคยได้ไปเลยจ้ะพี่น้อง
นอกจากไปซื้อกับข้าว
แล้ว
ตลาดยามมื้อเช้าน่ะไปซุมื้อ ลางมื้อก็บ่ได้ไปว่าถ้าฝนตก
เพบ่เคยแล้ว เอ้าถ้าสมมุติแพ้อยากได้ยอดโอนนะ ครอบครัวแพ้เป็นหยังคือ มีอยู่มีกิน เป็นหยังคือบ่อดบ่อยากถ้าคนเพิ่นหวังเพิ่นอยากได้ยอดโอนน่ะก็คือเพิ่นอดเพิ่นอยากเพิ่นบ่มีหยังกิน อันนั้นคนโอนไปให้เพิ่น เฮาก็ยินดีนำเพิ่น บ่แม่นว่าเพิ่นมีอยู่มีกินอยู่แล้วโอนไปให้เพิ่นจั่งซี้ มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ แพรก็บ่เคยได้หวังดอกจั่งซั้น
โอ้ยเฮาทำมาหากินของเฮาอยู่แล้ว
แพรทำมาหากิน แพรบ่เคย
แต่ว่าคอมเมนต์บัดนี้มันแทงมัน
มันเฮ็ดให้เราเสียความรู้สึกแหม
เฮาต้องออกมา เออ เฮ้ย
คือจั่งดูถูกเราแหม
บ่แม่นคนอื่นไปอ่านน่ะนะพี่น้องจังพี่น้องอ่านนี่เอออะไรวะ
ถ่ายคลิปอะไรแบบนี้เอามาลงทำไมอิหยังเหอะ
เออ ตาหน่อยเป็นคนอย่างงี้หรือเปล่าแต่ว่าเราต้องอธิบายแต่ว่าส่วนมากพี่น้องของเรานี่สิเข้าใจหมดนั่นล่ะมีแต่ให้กำลังใจ
มีแต่ให้กำลังใจ
ส่วนน้อยที่ตาหน่อยบ่เคยเห็นเขาเจ้าคอมเมนต์ตาหน่อยดอก เขาเจ้าอาจสิมา ป่วนหรือมาหยังก็บ่รู้นะแต่ว่าเราก็แค่อยากบอก
บ่ บอกพี่บอกน้องเรา ว่าแพรบ่เคยหวังเงินคนอื่นโดยที่แพรบ่ได้ให้หยังตอบแทนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
นั่นล่ะก็ อธิบายให้พี่น้องเข้าใจแค่นั้นล่ะเพราะว่ายอดโอนยอดหยังคือเรา บ่ได้นั่น คือเราถ่ายคลิปเพื่อ สิเป็นอุทาหรณ์ว่าใส่กระเป๋าเก๋ๆเนาะแม่
เอาซื่อๆ แพรขายของเดือนหนึ่งนะพี่น้อง ห่าลางเดือนแพรได้หลายกว่าเงิน YouTube ตาหน่อยอีก อีหลี แพรเว้าซื่อๆ
มันอยู่กันหน่อยก็ได้ 6,000 7,000เนี่ย
แม่น แล้วแพรก็สามารถเลี้ยงลูกแพรได้โดยแบบสบาย โดยที่ให้ลูกแพรบ่อายคนพร้อม โดยที่ลูกแพรอยากได้หยังแพรก็สามารถซื้อได้ถ้ามันมีประโยชน์ แพรบ่แล้วแพรก็บ่เคยไปขอเงินผู้ใดใน YouTube บ่แม่นว่าเรามาเว้าให้ฟังก็ คิดไปเองเออเองว่าเราอยากได้บ่แม่น
ไปอีกอะ
ที่
มีคนจำพวกนึงที่เขาเจ้าบ่เข้าใจ
ประโยคบอกเล่าเนาะพี่น้องเราก็มาเว้าสู่กันฟังว่าในชีวิตประจำวันเรามันเกิดอิหยังขึ้นแหน่ เราก็อยาก คือจั่งเนี่ยเรารู้จักกันเนี่ยเราก็อยากมาเว้าสู่กันฟังว่าเออข้อยไปพ้ออันนั้นมาเดะข้อยไปพ้ออันนี้มาเดะเออ
เมื่อคืนข้อยพ้อผีมาเด้ติ
มื้อนี้ข้อยใช้เงินเท่านั้นเท่านี้เดะถ้าคนเรารู้จักกันเราก็อยากมาเว้าเล่าสู่กันฟัง
ก็ส่ำครอบครัวเรา พี่น้องก็ส่ำครอบครัวเรา
แม่น
แต่ว่า
พี่คนหนึ่งเลาแชตมาให้กำลังใจแพร ในอันนั้น คนแชตมาให้กำลังใจแพรใน LINE ก็หลายแพรก็ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้า แพรก็บ่ได้ตั้งใจอยากให้มันหายดอก แต่ว่า คอมเมนต์อันใดที่มันบ่ดี เมื่อวานแพรก็คิดอยู่เดะว่า มาถามตาหน่อย
แต่ว่าข้อยไปเบิ่งคอมเมนต์บ่มีเดะล่ะ
เพิ่นลบออกมั้ง มาเอาน้ำมากินแหน่มื้อคืนนี้แพรก็เข้าไปเบิ่งอยู่ก็เห็นตาหน่อยไปคอมเมนต์เพิ่นอยู่ แพรก็เลยมาถามตาหน่อยแหละ เห็นตาหน่อยไปคอมเมนต์ละ แพรก็เลยว่าหาอิหยังยอดโอน เพิ่นสิสั่งของแพรบ่ แพรเลยถามตาหน่อย
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ หลายขนาดว่าผัก รถตลาดไทมาขวมบ่ ฮะแม่
หือ
รถตลาดไท รถตลาดไทมาขวม